ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ทอมเครือโสภณเห็นต่างนะครับมองคดีดิไอคอนกรุ๊ปมีโอกาสรอดนะครับก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้นะครับคดีของดิไอคอนกรุ๊ปนะครับจากช่วงแรกๆที่มีข้อมูลออกมาด้านเดียวเลยนะครับก็เรียกว่าบริษัทผิดบริษัทหลอกลวงบริษัทอย่างนี้ล่าสุดนี้ก็มีข้อมูลออกมาต่างๆนานาก็ทำให้หลายๆคนเริ่มเอ๊ะเริ่ม เออเริ่มได้ฉุกคิดเริ่มอะไรได้หลายอย่างต้องอย่างที่บอกว่าบริษัทดิไอคอนผิดหรือไม่ผิดศาลจะเป็นผู้ตัดสินแต่ตอนนี้สามารถวิพากษ์วิจารณ์ในมุมมองของตัวเองได้ว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงและสุดท้ายคดีนี้จะจบยังไงครับทอมเครือโสภณเนี่ยนักธุรกิจชื่อดังเห็นต่างมองคดีดิไอคอนมีโอกาสรอดเนื่องจากบริษัทนี้มีสินค้าจริงเหมือนบริษัท เอ็ม แอล เอ็ม ทั่วไปนะครับเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนายนะครับจุลภาสหรือว่านะครับเครือโสภณนะครับนายจุลภาสเครือโสภณเนี่ยนักธุรกิจชื่อดังนะครับเปิดเผยถึงกรณีบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปว่าแต่ละอย่างที่บริษัทดิไอคอนกรุ๊ปทำมีการสอนให้ทำธุรกิจกับบริษัทนะครับเกี่ยวกับออนไลน์เนี่ยจริงมีสินค้าขายจริงและมีสมาชิกถึง เจ็ดแสน คนซึ่งหลังจากเกิดความเสียหายก็ไม่ได้มีผู้เสียหายกว่า เจ็ดแสน คนมาร้องนะครับโดยปัจจุบันเพียงหลักหมื่นเท่านั้นจึงมองว่าในส่วนที่เหลืออีก หกแสน คนถ้าอยากหากว่าโดนโกงโดนหลอกทำไมถึงไม่เดินออกมาฟ้องด้วยทั้งที่ยังปรากฏว่าสินค้าของบริษัทดิไอคอนก็ยังขายอยู่ในแพลตฟอร์มออนไลน์อื่นๆอีกด้วย โดยในวันนี้ตนได้ออกมาพูดนั้นตนเองไม่ได้เป็นตัวแทนของทางฝั่งบอสพอแต่ตั้งใจที่จะออกมาพูดในมุมที่แตกต่างในปัจจุบันยังพบว่านะครับมีเครือข่ายธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม อีกมากมายอย่างเช่น แอมเวย์ กิฟฟรีน ซึ่งยังปรากฏว่ามีธุรกิจเหล่านี้ก็ยังคงอยู่มาหลายสิบปีพอเกิดกระแสดังกล่าวก็อาจจะทำให้ธุรกิจเหล่านี้ได้รับผลกระทบเพราะกระแสได้บอกว่าธุรกิจเหล่านี้ผิดไปแล้วถ้าตามคำว่าฉ้อโกงหรือว่าแชร์ลูกโซ่เขาต้องไม่มีสินค้าจากกรณีที่ทนายเดชาได้มีการออกมาพูดว่าคดีของดิไอคอนนั้นอาจจะหลุดในช่วงที่ ดี เอส ไอ มีการทำคดีนั้นนะครับเพราะอาจจะมีคนวิ่งเต้นคดีผมขอค้านว่ากรณีที่นายเดชาพูดแบบนี้มันไม่แฟร์นะครับคนที่เป็นทนายนะครับ คนที่เป็นทนายกันนะเขาไม่ได้พูดกันแบบนี้นะเพราะทำให้การทำงานของ ดี เอส ไอ จะยากลำบาก ส่วนกรณีทนายเดชามีการร่างหนังสือให้กับลูกความของเขาตนเองมองว่าไม่ผิดเพราะในคดีของลูกความถ้าวิ่งเข้าหาทนายความแล้วก็ต่างนะครับจะต้องขอคำปรึกษาจึงมองว่ากรณีที่ทนายของบอสพอออกมาพูดแบบนี้มันดูไร้สาระเพราะไม่อย่างนั้นจะมีทนายเอาไว้ทำไมนายจุลภาสยังบอกต่อว่ากรณีคดีของบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปทำให้เห็นระบบรอบข้างของการปกครองของประชาชนเพราะทำให้เราได้เห็นสสสเลวได้เห็นทนายหิวแสงและคนเลวซึ่งหลังจากจบรายการโหนกระแสได้เข้าไปโผกอดทนายเดชาและทนายรณรงค์บอกว่าผมเองเรียนจบที่ต่างประเทศการกอดเป็นวัฒนธรรมตามปกติซึ่งทางด้านของพี่หนุ่มกรรชัยก็พูดว่าการกอดกันแบบนี้มันชิบหายมาหลายคู่แล้วซึ่งตนมองว่า นับตนกับทนายเดชาไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่ทางคุณทอมนะครับคุณทอมเครือโสภณที่เป็นนักธุรกิจชื่อดังที่หลายๆคนก็คงจะรู้จักก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ อย่างที่บอกว่าวันนี้กระแสสังคมอีกเรื่องหนึ่งความจริงคืออีกเรื่องหนึ่งเราก็ต้องติดตามเรื่องนี้กันไปแบบยาวๆครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรขึ้นหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ